บทเรียนที่ เจ็ด พฤติกรรมของมนุษย์ ความหมายและความสำคัญของพฤติกรรม พฤติกรรมหมายถึงการกระทำหรือการแสดงออกทางกล้ามเนื้อ ความคิด และความรู้สึกเพื่อตอบสนองสิ่งเร้า ซึ่งมาจากภายนอก หรือภายในร่างกายก็ได้ ดังนั้น กิริยาอาการต่างๆของคนที่แสดงออกมา เพื่อโต้ตอบกับสิ่งที่อยู่รอบตัว และสิ่งที่อยู่ภายในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการกระทำที่มองเห็นได้ หรือไม่เห็นก็ได้ก็ตาม ถือว่าเป็นพฤติกรรมทั้งสิ้น ประเภทของพฤติกรรมมนุษย์ นักจิตวิทยาแบ่งพฤติกรรมมนุษย์ออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง พฤติกรรมที่มีที่มีมาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งเกิดขึ้นโดยไม่มีการเรียนรู้มาก่อน เช่น ปฏิกิริยาสะท้อนกลับ เช่นการกระพริบตา และสัญชาตญาณ เช่นความกลัว การเอาตัวรอด พฤติกรรมที่เกิดจากอิทธิพลของกลุ่ม ได้แก่พฤติกรรมที่เกิดจากการที่บุคคลติดต่อ สังสรรค์ และมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นในสังคม ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมมนุษย์ ปัจจัยทางชีววิทยา ร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยเซลล์ต่างๆที่ทำหน้าที่สัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบ และเซลล์แต่ละพวกต่างก็มีหน้าที่ของตนได้แก่ เซลล์รับสิ่งเร้า ทำหน้าที่รับสิ่งเร้าที่มาเร้าร่างกาย ระบบประสาท ทำหน้าที่ส่งสิ่งเร้าที่รับมาจากเซลล์รับสิ่งเร้าไปแผ่ไปทั่วร่างกาย กล้ามเนื้อ ทำหน้าที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายในรูปแบบต่างๆ หลังจากที่ระบบประสาทได้ส่งกระแสประสาทมาให้ ปัจจัยทางจิตวิทยา ในทางจิตวิทยาถือว่าองค์ประกอบพื้นฐานของพฤติกรรมมีหลายองค์ประกอบได้แก่ ความต้องการ มนุษย์เกิดมามีความคล้ายคลึงกันโดยส่วนรวม เช่น ความต้องการพื้นฐาน มีอารมณ์ มีความรู้สึก ความเชื่อ ทัศนคติ สติปัญญา และค่านิยม มีนักจิตวิทยาหลายท่าน ได้ให้ทัศนะเกี่ยวกับความต้องการของมนุษย์ เช่น มาสโลว์ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการรับรู้ได้แก่ หนึ่ง คุณลักษณะของสิ่งเร้า เช่น ความหนักเบาของสิ่งเร้า ขนาดของสิ่งเร้า สิ่งเร้าที่เคลื่อนไหวย่อมทำให้เกิดการรับรู้ได้ดีกว่าสิ่งเร้าที่อยู่กับที่ สอง สถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมที่มีอิทธิพลต่อการรับรู้อย่างมาก เช่นความสงบ ย่อมทำให้การรับรู้ได้ดีกว่าความอึกทึกครึกโครม ตัวบุคคลมีมีอิทธิพลต่อการรับรู้ได้มากที่สุด แต่ละบุคคลย่อมมีความต้องการ ความคาดหวัง ประสบการณ์ บุคคลจะเลือกรับรู้สิ่งเร้าเฉพาะที่สอดคล้องกับความต้องการ ประสบการณ์เดิม ความคาดหวัง และบุคลิกภาพของเขา